สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงราคาข้าวเปลือกประจำวันที่ 7 พฤษภาคมนะครับพ.ศ. 2565 เป็นข้าวเปลือกเจ้า 5% ความชื้นอยู่ที่ 15% นะครับ มาดูในเขตของจังหวัดกรุงเทพกันนะครับเนี่ย ในเขตกรุงเทพนี่อยู่ราคาอยู่ที่ 9,200 ถึง 9,500 บาท ต่อตันนะครับนี่ ส่วนต่างก็คือ 300 นะครับบวก 300 กาญจนบุรี 9,000 ถึง 9,100 บาท ต่อตัน ฉะเชิงเทรา 9,500 บาทต่อตัน ชัยนาท 9,000 ถึง 9,200 บาท ต่อตันนครนายก 9,200 ถึง 9,500 บาทต่อตันนนทบุรี 9,200 ถึง 9,400 บาทต่อตัน นครปฐม 9,200 ถึง 9,400 บาทต่อตัน ปทุมธานี 9,300 ถึง 9,400 บาทต่อตันเพชรบุรี 9,100 ถึง 9,200 บาทต่อตัน ลพบุรี 9,200 ถึง 9,300 บาทต่อตัน สุพรรณบุรี 9,300 ถึง 9,600 บาทต่อตัน อยุธยา 9,000 ถึง 9,100 บาทต่อตันนะครับ มาดูในเขตจังหวัดราชบุรีนะครับ ราชบุรีนี่ 9,300 ถึง 9,400 บาทต่อตัน กำแพงเพชร 9,000 ถึง 9,100 บาทต่อตัน นครสวรรค์ 9,200 บาทต่อตัน พิษณุโลก 8,800 ถึง 9,100 บาทต่อตัน เพชรบูรณ์ 9,100 ถึง 9,200 บาทต่อตัน อุตรดิตถ์ 9,200 ถึง 9,300 บาทต่อตัน นครศรีธรรมราช 9,100 ถึง 9,300 บาทต่อตัน มาดูครับเปลือกหอมมะลินะครับความชื้นอยู่ที่ 15% พิษณุโลกนี่ 12,000 ถึง 13,000 บาท ต่อตัน บุรีรัมย์ 14,800 ถึง 15,000 บาทต่อตัน นครราชสีมา 13,500 บาท ถึง 15,000 บาทต่อตันร้อยเอ็ด 13,500 ถึง 14,500 บาทต่อตัน ขอนแก่น 13,000 ถึง 14,800 บาทต่อตัน ยโสธร 14,500 ถึง 15,000 บาทต่อตัน อุดรธานี 13,000 ถึง 14,200 บาท ต่อตัน สุรินทร์ 14,000 ถึง 14,500 บาทต่อตัน ส่วนตัวเลขข้างหลังก็เป็น ส่วนต่างนะครับ ครับนี่ก็เป็นข้อมูล สำหรับ ชาวนานะครับ ขอบคุณครับ